พ่อป๊อกแม่มากกี้ยืนเต้นทำคอนเทนต์กันอยู่หน้าหอไอเฟลสนุกสนานมากเลยค่ะ ส่วนน้องมีก้ามีย่าเองก็นั่งหลบมุมเสาให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่อยู่ คนไทยแบบเรามองแล้วก็น่ารักน่าเอ็นดูดีค่ะ แต่ทำไมตำรวจปารีสมองแล้วส่ายหัวแบบนั้นล่ะคะ หรือว่าตรงนี้เขาห้ามถ่ายรูปหรือเปล่าคะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวเตย Nation Story เล่าให้ฟังค่ะ ถ้าใครที่ติดตาม Instagram คุณป๊อกกับคุณมากกี้อยู่ เราก็คงจะได้เห็นคอนเทนต์น่ารักน่ารักแบบนี้อยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ล่าสุดนี้เองค่ะ ครอบครัวนี้เขาไปเที่ยวที่ปารีสกัน แล้วก็ไม่ลืมค่ะที่จะแวะเช็คอินถ่ายคอนเทนต์กันที่จุดแลนด์มาร์กอย่างหอไอเฟล คลิปตอนแรกที่ออกมานะคะ เราเห็นแล้วก็รู้สึกว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ คนไทยอย่างเรามองแล้วก็ไม่ได้แปลกอะไร แต่พอไปดูคลิปเบื้องหลังอีกคลิปหนึ่งที่คุณป๊อกคุณมากกี้เขาลงแล้ว เราก็จะเห็นว่ามันมีช็อตนึงค่ะที่มีผู้ชายแต่งกายคล้ายกับตำรวจเดินผ่านมามองแล้วก็ทำท่าทางเหมือนส่ายหัวนะคะ คนเขาก็เลยเอาไปดราม่ากัน ว่าเขาทำแบบนี้ทำไม คือเขาส่ายหัวทำไม หรือว่าตรงเนี้ยเขาห้ามถ่ายคอนเทนต์กันเหรอ ตรงนี้ก็ต้องขออธิบายสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าหอไอเฟลเนี่ยเป็นแหล่งแลนด์มาร์คของปารีสอยู่แล้วค่ะ วันวันหนึ่งมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก วนเวียนมาถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ตรงนี้เยอะมากๆค่ะ ถือเป็นเรื่องที่ปกติไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไร แต่ว่าขอแทรกเป็นเกร็ดความรู้สักนิดนึงนะคะ เวลาที่จะถ่ายภาพหอไอเฟลตอนกลางคืนแล้วจะเอาไปใช้เนี่ยก็ต้องระวังด้วยค่ะ เพราะว่าไฟของหอไอเฟลเขามีลิขสิทธิ์อยู่ ไม่สามารถนำภาพไปใช้เพื่อการพาณิชย์หรือว่าสร้างรายได้ได้นะคะ กลับมาต่อกันที่เรื่องเดิมค่ะ คือประเด็นของคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่คุณป๊อกกับคุณมากกี้ที่เต้นหน้าหอไอเฟลหรอกค่ะ เพราะหลายๆคนก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรค่ะ แต่หลายๆคอมเมนต์เนี่ยเขาก็ไปในทิศทางเดียวกันว่าที่คุณตำรวจคนนี้เขามองแล้วส่ายหน้า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นน้องมีก้ากับน้องมีย่านั่งหลบมุมเสารอคุณพ่อคุณแม่อยู่ คือคนไทยแบบเราก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินี่นา เพราะลูกๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่สำหรับชาวยุโรปไม่ใช่ค่ะ คือเขาค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเด็ก การให้ลูกมานั่งรอทำอะไรแบบนี้ ฝั่งเขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคค่ะ ขนาดเวลาที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะลงรูปของลูกในโซเชียล เขายังไม่ให้โพสต์เลยค่ะ คือตัวเด็กต้องให้ความยินยอมก่อนค่ะ ตามอายุแล้วก็วุฒิภาวะ ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเรื่องการใช้คาร์ซีทในรถยนต์ค่ะ คือบ้านเราเนี่ยมีกฎหมายนะคะ ว่าเด็กอายุไม่เกิน 6 ปีต้องใช้คาร์ซีท แต่เราเห็นคนไทยเราก็นั่งบ้างไม่นั่งบ้าง ตำรวจก็ไม่ได้มาจับอะไรค่ะ แต่ของเมืองนอกอย่างของปารีสเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ คือเขาให้ความสำคัญมากๆค่ะ ถ้าอายุต่ำกว่า 10 ปี หรือมีความสูงน้อยกว่า 135 เซนติเมตร ต้องนั่งคาร์ซีทสำหรับเด็กที่ผ่านการรับรองจาก UNR 44 หรือว่า R129 เท่านั้นนะคะ ถ้าถามว่าสรุปแล้วที่พ่อป๊อกกับแม่มากกี้เต้นอยู่ที่หน้าหอไอเฟลเนี่ยผิดไหมไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะเป็นเรื่องที่ปกติมากๆค่ะส่วนที่ลูกๆมานั่งรอคนไทยแบบเราก็ไม่ได้มองว่าผิดอะไรค่ะถ้าลูกๆ happy คุณพ่อคุณแม่ happy คือจบเพียงแต่ว่าชาวยุโรปเนี่ยเขาอาจจะไม่ชินตาแค่นั้นเองค่ะเอาง่ายๆนะคะคือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมของแต่ละประเทศค่ะมันไม่เหมือนกันว่าแต่ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคะคิดว่าทำไมคุณตำรวจมองแล้วเขาถึงส่ายหัวแบบนั้นสามารถคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ